สวัสดีครับ วันนี้สถาบันประกันภัยไทยมีความยินดีนำมาเสนอรายการ English for Insurance Hit for Goals นะครับสู่เป้าหมายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับการประกันภัยนะฮะในวันนี้เราจะมีศัพท์ต่างๆนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วมาทำความเข้าใจให้เป็นภาษาไทยนะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งง่ายๆ เข้าใจง่ายแล้วสามารถจะนำไปปฏิบัติได้นะครับฉะนั้นเราลองมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรบ้าง อันที่หนึ่งวันนี้เราจะเรียนศัพท์คำว่า claim made policy นะภาษาไทยแปลว่ากรมธรรม์ที่ใช้เกณฑ์วันเรียกร้องนะฮะอันนี้เรียกว่า claim made policies นะอันที่สองเราจะเรียนคำว่า claim occurrence policy นะอันนี้ภาษาไทยแปลว่ากรมธรรม์ที่ใช้เกณฑ์วันเกิดเหตุนะฮะเรามาดูความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับเริ่มต้นคำว่า claim made policy ก่อนนะฮะภาษาไทยเราแปลว่ากรมธรรม์ที่ใช้เกณฑ์วันเรียกร้องนะครับมาดูซิว่ามันทำงานยังไงนะอันที่หนึ่งนะครับกรมธรรม์ฉบับนี้เป็นกรมธรรม์พิเศษนะฮะใช่ว่าพิเศษ เพราะว่ามันจะใช้กับการประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับแบบพิเศษเท่านั้นนะฮะเพราะนั้นมันไม่ได้ใช้ทั่วๆไปนะมันจะใช้เฉพาะกรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดด้าน liabilities เนี่ยแต่เป็น liability ที่เป็นแบบพิเศษนะซึ่งวันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ท่านเห็น สาม ชนิดนะฮะอันที่ หนึ่ง เป็นกรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดต่อผลิตภัณฑ์นะเราเรียกว่า product liability policy นะฮะอันที่ สอง เป็นการประกันภัยที่เรียกว่ากรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดต่อกรรมการนะฮะต่อผู้บริหารและก็พนักงานนะภาษาไทยภาษาอังกฤษเรามีชื่อเฉพาะกรมธรรม์ฉบับนี้ว่า Directors and Officers Liabilities นะอันที่สามนะครับเป็นกรมธรรม์คุ้มครองความรับผิดทางวิชาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นของแพทย์ของนายหน้าของทนายความสถาปนิกก็แล้วแต่ แต่ว่าชื่อเป็นทางการเราเรียกว่า Professional Indemnities Policy เพราะนั้นท่านจำไว้เลยนะครับ เมื่อไรก็ตามท่านต้องการขายกรมธรรม์สามประเภทอันใดอันหนึ่งต่อไปนี้ ขอใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใช้ทำความเข้าใจว่ากรมธรรม์ต่างๆ พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นกรมธรรม์ที่เรียกว่าเป็น claims made policy นะเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเรื่องของ claim made policy เนี่ยนะครับหรือกรมธรรม์ใช้เกณฑ์วันเรียกร้องนะครับข้อที่ หนึ่ง ท่านจำไว้เลยนะครับว่ามันเป็นกรมธรรม์ที่ไม่ได้เน้นนะฮะวันที่เกิดความเสียหายนะฮะไม่เน้นวันที่เกิดความเสียหาย ซึ่งทั่วไปเนี่ยเราจะนิยมคุ้นเคยกับกรมธรรม์ที่เน้นความเสียหาย เช่นเกิดวันนี้เราก็เคลมบริษัทนี้ไปเลย เพราะว่ามันเกิดในระยะเวลากรมธรรม์ประกันภัยนะแต่ claim made ท่านจำไว้นะครับว่าเราจะไม่เน้นวันที่เกิดความเสียหาย แต่เราจะเน้นอะไรล่ะนะเราจะเน้นอันที่สองครับเราจะเน้นวันที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยถูกเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน หรือถูกเรียกร้องค่าเสียหายจากบุคคลภายนอกนะฮะวันนั้นล่ะจะต้องเป็นวันที่อยู่ภายใต้ระยะเวลาประกันภัยของกรมธรรม์ฉบับนั้นๆนะฮะอันนี้เราจึงเรียกว่าเป็น claims made policy นะเพราะฉะนั้น claim made นะครับจำไว้เลยนะเราจะไม่ใช้ วันที่เกิดเหตุนะฮะแต่เราจะใช้วันที่ผู้ประกันภัยเนี่ยถูกเรียกร้องความเสียหายเป็นครั้งแรกนะและวันนั้นจะต้องอยู่ในระยะเวลาประกันภัยด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูนะครับเพราะนั้นเนี่ยในการประกันภัยต่างๆพวกนี้นะครับคุณจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากการกระทำผิดที่เกิดขึ้นในอดีตนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นก่อนระยะเวลาประกันภัย แต่ ผู้เสียหายนะครับผู้ร้องเนี่ยนะครับมาพบเนี่ยและต้องการจะเรียกร้องเราเนี่ยถ้าเป็นกรรมการเป็นเป็น manager อะไรก็ตามเนี่ยในระยะเวลาประกันภัย เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับนี้จะทำงานทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับก่อนจะไปขายเขาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า claims made นั้นเนี่ยมันจะเน้นไปที่วันที่เรียกร้อง ไม่ใช่วันที่เกิดเหตุนะเพราะนั้นเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องกับวันที่เรียกร้องนะครับเรากรมธรรม์ฉบับนี้จึงจำเป็นต้องมีระยะเวลาที่เพิ่มพิเศษนะออกไปจากระยะเวลาประกันภัยนะระยะประกันภัยเนี่ยเรียกว่า insurance period เนี่ยเรารู้ๆกันทั่วๆไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นกรมธรรม์ claims made นะฮะหรือกรมธรรม์ใช้เกณฑ์วันเรียกร้องเนี่ยท่านจะต้องระบุนะฮะระยะเวลาพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน เราเรียกว่าระยะเวลาคุ้มครองย้อนหลังนะฮะระยะเวลาหรือว่าวันที่คุ้มครองย้อนหลัง ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นทางการเรียกว่า retroactive date นะฮะ retroactive date ฉะนั้นท่านจะต้องระบุตรงนี้ให้ชัดนะเพราะมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับก่อนวันที่เริ่มประกันภัยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่เน้นเราจะที่เรียกเราเน้นอยู่เสมอว่ามันจะเน้นวันที่กระทำผิด เพราะฉะนั้น retroactive date เนี่ยมันเป็นระยะเวลาซึ่งเราขยายย้อนหลังไปนะเพื่ออะไรครับรองรับการกระทำผิดของท่านในอดีต แต่ว่ามาฟ้องอยู่ใน insurance period นะฮะก็คือในระยะเวลาประกันภัยนั่นเองนะครับนะครับ อันนี้เป็นความที่ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียกร้องความเสียหายนี่นะครับจะต้องทำไมครับเรียกร้องในระยะเวลา insurance period หรือระยะเวลาประกันภัยเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคำว่าระยะเวลาคุ้มครองย้อนหลังนะครับหรือว่าระยะเวลาคุ้มครอง retroactive date เนี่ยนะเราจะต้องกำหนดยังไง เพราะว่าระยะเวลาประกันภัยเราส่วนใหญ่จะใช้ หนึ่ง ปีถูกไหมครับแต่ retroactive date เนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดนะว่าจะต้อง หนึ่ง ปีนะมันย้อนหลังเนี่ยให้นานที่สุดนะเวลาท่านเป็นนายหน้านะครับควรจะต้องเจรจาเลยครับให้มีระยะเวลาคุ้มครองย้อนหลังเนี่ยนะครับหรือ retroactive date เนี่ยให้นานที่สุดเท่าที่นานได้นะคำถามคือแล้วนานเท่าไหร่ถึงจะพอนะฮะถ้าถามถามผมนะผมจะตอบว่านานตั้งแต่วันที่บริษัทก่อตั้งบริษัทครับ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านสามารถจะขยายระยะให้นานสุดได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อผู้เอาประกันภัยต่อลูกค้าของท่านนั่นเองนะถามว่าบริษัทประกันภัยเขายอมไหมคำตอบคือเขาเขายอมอะครับถ้าหากว่าท่านขอไปนะฮะลองลองลองดูอ่าแล้วคำถามตอบมาว่าอ้าวแล้วจะเชื่อได้ยังไงว่าเเราขยายระยะเวลาไปย้อนหลังตั้งนาน แล้วมันจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคำตอบก็คือบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาใช้หลัก utmost good faith นะฮะที่เราเรียนมาแล้วว่าหลักสุจริตใจอย่างยิ่งนะเพราะเขาจะถามท่านเลยว่า ระยะเวลาก่อนที่เริ่มประกันภัยเนี่ยนะฮะ ท่านได้เคยท่านได้ทราบหรือท่านได้รับรู้ว่าจะมีการฟ้องร้องท่านนะฮะหรือกรรมการท่านใดท่านหนึ่งหรือไม่หรือว่าท่านได้มีกระทำผิดต่างๆในเวลาที่ผ่านมาหรือไม่นะถ้าท่านตอบว่าไม่เขาก็เชื่อท่านนะฮะจบและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับเราจึงจำเป็นต้องขยายระยะเวลาย้อนหลังเนี่ย retroactive date เนี่ยให้ยาวนานที่สุดเพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัยเองนะครับอันนั้นก็คือคำว่ากรมธรรม์นะฮะที่เป็น claims made policy นะครับทีนี้มาดูแบบที่สองนะอันนี้เป็นแบบ claim occurrence policy อันนี้ไม่ค่อยยากครับเพราะว่าเป็นกรมธรรม์ที่ท่านคุ้นเคยอยู่ในปัจจุบันนะฮะฉะนั้นท่านจะพบว่ากว่าร้อยละเก้าสิบของกรมธรรม์ในประเทศไทยในปัจจุบันที่ท่านซื้อที่ท่านขายนะครับที่ท่านถืออยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นกรมธรรม์ที่เป็น claim occurrence policy หรือว่าเป็นกรมธรรม์ที่ใช้เกณฑ์วันเกิดเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับนี้เข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่ายมากเพราะว่ามันมันจะเป็นกรมธรรม์ซึ่งตรงๆเลยนะก็คือว่ามันจะเน้นความคุ้มครองต่อเมื่อ เกิดเหตุวันไหนนะฮะ บริษัทที่ออกประกันภัยในวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะต้องเป็นคนรับผิดตามกรมธรรม์ซึ่งบ้านเราส่วนใหญ่ก็เช่นรถยนต์อัคคีภัยถูกไหมฮะเกิดเหตุวันไหนก็เรามักจะเคลมเรียกร้องจากบริษัทประกันภัยที่ออกกรมธรรม์ให้เราเพราะว่าวันที่เกิดเหตุเรารู้ทันทีเลยนะซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างลักษณะทั่วๆไปของกรมธรรม์ที่เป็นเกณฑ์การเกิดเหตุนะเราเรียกว่าเกม occurrence policy นะครับที่มาดู จุดเด่นของมันนะครับหนึ่งนะเราจะเน้นวันที่เกิดความเสียหายเป็นเกณฑ์เลยนะเราจะไม่เน้นวันที่กระทำผิดเราเน้นวันที่เกิดความเสียหายนะฮะอันที่สองเนี่ยนะครับหากเกิดความเสียหายเมื่อใดนะฮะ ผู้รับประกันภัยที่ออกกรมธรรม์ในช่วงนั้นจะต้องเป็นผู้รับผิดในความเสียหายดังกล่าวอันนี้ซึ่งจะง่ายมากเลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของคำว่า claim occurrence policy นะครับ สุดท้ายนะครับ claim occurrence policy เนี่ยท่านจำมาเลยนะครับว่ามันจะตรงข้ามนะฮะกับกรมธรรม์ที่ใช้ claim made policy นะฮะซึ่ง claim made policy เนี่ยเราเน้นย้ำเลยนะฮะว่าหนึ่งเราจะไปเน้นวันที่เขากระทำผิดเป็นครั้งแรกนะฮะวันที่ทำผิดซึ่งมันต้องเกิดก่อนวันที่เริ่มประกันภัยนะเพราะนั้นการที่เป็น claims made policy ได้เนี่ยท่านจำเป็นต้องกำหนดอะไรครับระยะเวลานะครับวันที่คุ้มครองย้อนหลังนะฮะเพื่อจะได้มารองรับการกระทำผิดในอดีตแต่ว่ามาฟ้องร้องในปัจจุบันในปีกรมธรรม์ปัจจุบันแต่ถ้าเกิดเป็น claim occurrence แล้วเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจในเรื่องการกระทำผิดในอดีตนะฮะเพราะว่าถึงกระทำผิดจริงนะฮะเราก็ไม่คุ้มครองอยู่ดีเพราะเราจะคุ้มครองอะไรครับการกระทำผิดนะฮะหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่เอาประกันภัยที่ปรากฏในตารางกรมธรรม์เท่านั้นและนี่คือความหมายของคำว่า claim occurrence policy นะซึ่งจะเข้าใจง่ายแล้วก็ ส่วนใหญ่ของพวกเราจะใช้กรมธรรม์แบบนี้อยู่นะครับ ท้ายสุดนี้ หากท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะข้อติชมหรือข้อสงสัยประการใดๆนะครับกรุณาติดต่อมาที่รายการนี้ได้เลยและนี่คือรายการ English for Insurance Hit for Goals สู่การเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับประกันภัยสวัสดีครับ